สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ สิทธิพงศ์นะคะ วันนี้ไม่มีเรื่องของผมนะคะ เตจะพาทุกคนไปเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ของเตนะคะ ปีนี้น่าจะ 40 48 คุณแม่อายุปีนี้ 48 แม่กับเตเนี่ยห่างกัน 20 ปีนะคะ คุณแม่มีน้องตอนมีเตตอน 20 นะคะ แล้วก็จะมีน้องสาวนะ น้องสาวก็ห่างกับเตอีก 20 ปี ก็คือเหมือนน้องน่ะเป็นลูกเตเลยนะคะ วันนี้เตจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ และของขวัญวันเกิดเนี่ยสำคัญกับเตมาก เพราะว่าเตทำงานมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ทำงานมาตั้งแต่เตอายุ 18 ตอนปีนี้จะเข้า 28 แล้ว ก็โอ๊ย ไม่ 18 สิ เตทำงาน 16 ทำงานจริงๆเลย 16 15 เนี่ยเรียนทำจบม.3 เนาะ 16 นี่ก็เริ่มมาเรียนทำผมแล้วก็ทำงานเลย เรียนแค่ 2-3 เดือน แล้วก็เตทำงานตั้งแต่ 16 ตอนปีนี้มันเตจะ 28 12 ปีนะคะ 12 ปีเนี่ย หาเงินได้หลายหลายเยอะหลายน่าจะเป็นหลายล้านแล้วแหละ แต่ว่า ไม่เคยซื้อทอง ไม่มีคำว่าซื้อทองในหัวเลย สลึงหนึ่ง2 สลึงก็ไม่มีนะคะ เพื่อนก็แนะนำว่าซื้อทองเก็บไว้สิเธอ ไม่เคยคิดอยากจะได้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าไม่ได้ชอบทอง ไม่ได้ชอบใส่ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะใส่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเตก็เลยไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ตอนนั้นที่เตมีรายได้ ตอนนั้นเตอายุ 18 เตมีรายได้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยตกประมาณ 5-6 หมื่นต่อเดือนนะคะ เตเอาเงินสดให้แม่เดือนละ 30,000 30,000 30,000ให้เดือนละเลยนะ แล้วตอนนั้นแม่ก็ยังทำงานอยู่นะทำงานโรงงานอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ไม่ได้ซื้อทอง แม่ก็เก็บเป็นเงินก้อน พอมีเงินก้อนแม่ก็ไปดาวน์รถ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไปทำเปิดร้านขายนู่นขายนี่ก็หมดไปนะคะ เงินเก็บก็เลยเป็นตอนนั้นตรงนั้นไปส่วนเงินที่เหลือรายเดือนที่เหลือเตกินเดือนละ 20,000 กว่า 30,000 กว่า เงินไม่เคยเหลือเลย เก็บเงินไม่เคยอยู่ค่ะ หาเงินเก่งนะคะ หาเงินได้เยอะ แต่ว่าใช้เงินแบบ สุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ ฟุ่มเฟือย เข้าข่ายฟุ่มเฟือยแต่จะฟุ่มเฟือยไม่ได้ฟุ่มเฟือยกับแบรนด์เนมไม่ได้แบบไฮโซหรูหราเตหมดกับการกินนะคะ เตจะชอบกินแบบบุฟเฟ่เลิกงานบุฟเฟ่กลางวันก็กินอาหารที่ร้านดีๆ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่ค่อยจะได้กินอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าที่บ้านเลี้ยงไม่ดีนะ ที่บ้านก็เลี้ยงเท่าดีเท่าที่บ้านจะมี แต่ว่าเด็กที่แบบอยากจะกินจังเลยในโฆษณา เข้าใจ feel ไหมแล้วเราหาเงินได้ตอนนั้นน่ะเราก็กิน ก็เลยไม่เคยซื้อทองนะคะ ประวัติคือไม่เคยซื้อทองเลยสักกับบาทหนึ่งเงินบาทหนึ่งไม่เคยเสียกับการมีทองนะคะ เสร็จปุ๊บปีนี้อะไรเข้าสิงไม่รู้ก็เลยคิดว่า ทองเส้นแรกเป็นของแม่ละกัน เพราะว่าเป็นคนถือเคล็ดเรื่องของชิ้นใหญ่ต้องเป็นของแม่ก่อน อย่างเช่นรถ เตก็ซื้อให้แม่ก่อน บ้านก็ซื้อให้แม่ก่อนนะคะ คือของชิ้นใหญ่จะบูชาแม่นะคะ เตจะมูเตรูคุณแม่นะคะ ไม่ค่อยแบบเข้าวัดทำบุญนี่ก็จะมีแต่มันน้อย แต่ว่าส่วนมากจะบูชาคุณแม่นะคะ แบบเหมือนแบบเราก็จะ เหมือนแม่เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขลังนางขลังเด้อ เวลานางอวยพรเนี่ย ปากนางปากกาสิทธิ์นะนางบอกว่าให้รวยก็รวย ให้สุขภาพแข็งแรงก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ถ้าบอกว่าอย่าทำนะลูกเดี๋ยวมันเป็นนั่นเป็นนี่นะ เป็นจริงๆนะคะ ปากคุณแม่นี่อย่าไปเล่นนะคะ ของแท้ โอเค เดี๋ยวไปซื้อทองกันค่ะเดี๋ยวแป๊บไปซื้อแป๊บหนึ่งแต่ว่าเต็มไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปนะถ่ายเป็นรูปเดี๋ยวเต็มมาให้ดู ก็ไปเลือกมีพิษณุนะคะ เพื่อนเตที่เขามีประวัติการซื้อทองเขาก็แนะนำว่าร้านเยาวราชละกันในห้างมันก็จะมีแบบการขายงขายมันก็จะขายง่าย นางก็พาไปซื้อพาไปเลือกลาย แต่เตก็เลือกลายที่มันดูโปร่งโล่งสบาย บอกว่าคือแม่เป็นคนไม่ใส่เตรู้ว่าแม่ซื้อไปเนี่ยแม่ไม่ใส่อยู่แล้วเตก็เลยแบบซื้อแบบ เอาที่มันแบบ โป่งๆให้มันดูแบบเส้นใหญ่แล้วกันเผื่อบางทีใส่คนจะได้เห็นหรือว่าแกอยากจะใส่ให้มันสวยมันก็อาจจะออกโผล่ออกมาหน่อย ถ้าเล็กๆก็จะดูน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยก็เอาโป่งๆไปนะคะ ไม่ได้หนักมากนะคะ เส้นนี้หนักแค่บาทเดียวนะคะ แต่ดูแบบดูเส้นใหญ่ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปที่เต ยื่นให้แม่กัน ก็จะมีเป่าเค้กก่อนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวตัดไปที่คลิปนั้นเลยค่ะ
มากเลย
วันเกิดใครคะ
วันเกิดแม่
ทำไมทรงผมน้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
อยู่ร้านทำผมทำไมทรงผมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก Happy birthday to you
เรียกไงมา
Happy birthday to you
ลองใกล้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะใครจะเป่าคะ
อ้าวใครจะเป่า
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานให้แม่อธิษฐานก่อน
ๆยังไม่ได้อธิษฐานเลย
อ่ะถ่ายรูปกับแม่ก่อนนะเร็วๆ
ถ่ายรูปกับแม่ไป
นี่ค่ะ
ยังไม่
Happy Birthday ค่ะ
ว้าวอะไรอ่ะ
ไหนแกะดูซิ
แกดูอะไร เอาเดี๋ยวขอถ่ายรูปอยู่
แกะดูซิ พอกดหนีเด้อพอมาต้องตัดวิดีโอ
อ่า
เนี่ยมันสีทายไปเองเลยกด
ว้าว
อ่าโอเค
เข้าไป
อยากได้มากเลยคิดว่าลูกต้องซื้อทองให้ได้จริงๆด้วย
ว้าว <laughs> ทำไมคิดคะ มีความรู้สึกมีเซนส์
ใช่
แม่ชอบมีเซนส์นะคะ
ถ้าลูกถามว่าแม่แม่อยากได้อะไรเป็นวันของขวัญวันเกิดทองค่ะ ได้จริงๆด้วยสวยงามมากสวยไหม
ไหนใส่ซิ ไหนใส่ให้น้องซิ
ว้า
10 บาท
ว
10 บาท
ไหน
โอเค
ใช่แล้วครับพ่อ
นั่นแหละลูก เขากดไว้เรื่อยๆแมันบ่
เออกดไปเรื่อย
กดไว้เรื่อยแตะแตะตอนนั้นไปเรื่อยๆแมันบ่
ๆว้าวไฮโซจังเลย ใส่ไปโรงเรียนนะพรุ่งนี้
ใช่ครับ
อ่ะอวยพรให้ลูกค่ะ <laughs> วันเกิดแม่อวยพรให้ลูกหน่อยเร็วๆ
ขอให้ลูก
เจ้ากี่เส้นปีหน้าน่ะ
100
อ่ะ100 เส้นเลยเหรอ
เอา 100เส้นนะคะ
โอ้ 100เส้น
ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาหา ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้น
สาธุค่ะ
ขอให้ได้เป็นเศรษฐีภายในปีนี้นะคะ ขอ 100 ล้านก็พอค่ะปีนี้
ขอให้แม่สุข 100 ล้านเลยเหรอคะ
จ้ะ
เอา 3 ล้านดีกว่า
ขอให้ เอา3 ล้านพอเนาะ
ไม่เอาเอา100 ล้านค่ะ
อ่ะน้องขอให้แม่อะไรขอให้แม่เป็นอะไรขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อะไรไม่แก่ แก่ไหม
แก
ทำไมไม่แก่
อ่ะจุ๊บแม่หน่อย จุ๊บแม่นิดนึงค่ะ จุ๊บโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่เต้จุ๊บไม่ได้พี่เต้กักตัวอยู่ <laughs> เห็นน้องสาวเต้ไหมคะและเห็นคุณพ่อเต้ไหม คุณเดี๋ยวจะมีการรีวิวคุณพ่อนะคุณพ่อนี่เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคนจะบอกว่าเป็นน้องชายเตนะคะสมัยก่อนยังไม่มีน้องสาว ไปเดินห้างด้วยกันเนี่ยพ่อแม่ลูกไปเดินห้างด้วยกันเนี่ย ถ้าตอนนั้นเตแบบเด็กๆเนี่ยทุกคนก็ปกตินะพ่อแม่ลูกแต่พอเตเริ่มโตน่าจะขึ้นประมาณม.1 เตมาหาแม่ที่กรุงเทพจำได้เลยว่าม.1 เดินห้างแล้วมี เซลล์ที่ขายประกันชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ทำประกันให้แม่ลูกไหมคะลูกชาย2 คน <laughs> แล้วลูกชาย2 คนไม่เท่าไหร่นะ ฉันคือพี่พ่อฉันคือน้องนางว่าพี่คนโตหรือน้องคนเล็กก็ได้นะคะคือพี่คนโตคือผายมือมาที่เตซึ่งตอนนั้นเตอายุ13แล้วพ่อเตหน้าอย่างนั้นนะพ่อหน้าอย่างนั้นแล้วแบบยังหนุ่มเลยอ่ะตอนนั้นพ่อเตน่าจะ30กว่าพ่ออ่อนกว่าแม่4 ปีนะคะ พ่ออ่อนกว่าแม่4 ปีพ่อก็จะ เป็นทรงเนี้ยแล้วเวลาไปไหนมาไหนคนก็จะแบบ พ่อลูกเหรอ เหมือนพี่กับน้องนะและพี่กับน้องเนี่ยฉันเป็นพี่นะพ่อคือน้องฉันนะอะไรอย่างเงี้ยคือเต้ก็จะหน้าแก่ คนก็จะไม่ค่อยเชื่อนะคะเวลาแบบเราเรียกพ่อพ่อคนก็จะหันมามองแบบสงสัยว่า พ่อนี่คือ เป็นผัวเมียกันหรือว่ายังไงวะเนี่ยมาเรียกพ่อพ่ออะไรเงี้ย มันแบบทรงมันไม่ได้นะคะ โอเคคุณพ่อเก็บไว้ก่อนทีนี้มาที่น้องสาวค่ะเวลาไปกับน้องสาวเนี่ยคนก็จะบอกว่า ลูก ลูกกับพ่อคุณพ่อนี่ลูกไออันนี้ให้ลูกไหมคะ พาไปสมัครเรียนคุณพ่อจะให้น้องเรียนยังไงคะ ฉันก็เลยมีลูก และฉันก็เลยมีพี่ เอ้ย มีน้องชายนะคะ เฮ้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ นั่นคือครอบครัวน่ารักน่ารักของเตเองนะคะ คุณแม่ก็ดีใจที่นางแบบเหมือนนางก็มีเซนส์อ่อนๆ ว่านางจะแบบอยากได้ทองว่าจะให้เราถาม เมื่อเช้าโทรมาหากันก็บอกว่ามีอะไรหรือเปล่าลูก บอกไม่มีค่ะ แค่ถามว่าจะไปขายขนมหรือเปล่า นางว่าเออนางจะไปขายขนม เลยบอกไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นลูกไปหา นางดูว่าเออมามาก็มาอะไรอย่างเงี้ย นางก็คงแบบหวังๆแหละ แต่คงไม่ได้คิดว่าจะซื้อให้นะ คงแบบถ้าลูกถามก็คงซื้อให้อะไรเงี้ย เราก็คิดในใจหรือเราจะซื้อสัก 2 บาทหรือว่าบาท50พอไปถึงหน้างานจริงอ่ะคนขายดีนะคะ คนขายก็เชียร์ว่ากำลังดี1 บาทแต่กำลังดี แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนนุบอกว่าเป็นการ ลด cost นะคะ save cost save cost ไว้นะคะ ก็ happy ค่ะ ปีนี้ก็แม่ 38 แล้วก็คงน่าจะซื้ออายุวันเกิดแม่นะคะ หวยเผื่อจะได้กลับมานิดหน่อยนะคะสำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรค่ะ เป็นแบบคลิปน่ารักน่ารักของครอบครัวที่อยากจะเก็บไว้ เป็นความทรงจำไว้ดูเอง แล้วก็ใครอยากจะเข้ามาดูก็มาดูนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังสู้ชีวิต หรือว่ากำลังดิ้นรนนะคะ อย่าท้ออย่าถอยทำในสิ่งที่เรามีความสุขทำไปด้วย แล้วก็มีความสุขไปด้วย ชีวิตมันจะง่ายแล้วก็ราบรื่นขึ้น และที่สำคัญอย่ายึดติดกับวัตถุนะคะ ไม่ว่าเราจะได้อะไรมา หรือว่าเรามีเงินเท่าไหร่ มีสมบัติเท่าไหร่สุดท้ายเราต้องตาย เตท่องเสมอว่าเดี๋ยวเตก็ตาย มีก็กินก็ใช้เต็มที่ แล้วก็เอาให้เรารู้สึกว่าเราไม่อันตราย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตายนะคะ เพราะว่าถ้ายึดติดเตคงจะเป็นบ้านะคะ เพราะว่าบ้านเตก็ซื้อตอนโควิด แล้วก็มีช่วงนึงแบบผ่อนไม่ไหวแล้วแหละ เงินมันยอดมันก็ไม่ค่อยจะได้เยอะ แล้วก็บ้านก็ต้องผ่อนหนักนะคะ <laughs> ก็ปลงๆ เพราะว่าเตเนี่ยเริ่มจากมาจากศูนย์ ไม่ศูนย์สิแต่มีคุณแม่คุณพ่อ support ประมาณ 50% อยู่ พ่อแม่เตทำงานโรงงาน แล้วก็ส่งเตเรียนทำผม แล้วก็เตก็ค่อยๆขยับไซส์ของครอบครัวขึ้นมานะคะ บ้านเตไม่เคยมีรถกระบะนะคะ รุ่นปู่ย่าตายายลุงเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ตระกูลเตก็เพิ่งมีช่วงที่เตมาทำงานนี่แหละ แล้วก็บ้านไม่คิดว่าจะได้ซื้อกรุงเทพก็ได้ซื้อนะคะ ก็ดีใจภูมิใจในตัวเองค่ะนะคะ อาจจะไม่ได้มากแต่ว่ามันก็ภูมิใจแล้วก็สุดท้ายแล้วไม่ยึดติดนะคะ วันหนึ่งถ้ามันไม่ไหวก็ปล่อยขายยึดไปเอ่ยอะไรเอ่ยก็แล้วแต่ เพราะว่ามีบ้านที่ต่างจังหวัดอยู่ ก็กลับไปอยู่บ้านนอกได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสู้ชีวิต หรือว่ากำลังทำความฝันก็เต็มที่กับมัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสุดท้ายเราต้องตายนะคะทำให้เต็มที่แล้วก็จะได้ไม่เสียดายเวลา แล้วก็อยากทำอะไรให้รีบทำเพราะว่าเวลามันสั้นมากไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตายเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะนั้นคิดอะไรได้ปุ๊บก็ให้ทำเลยนะคะสำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แต่พูดยาวมากน่าจะ10 นาทีได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ยังไงฝากกดไลค์ที่ช่องคุณ สิทธิพงศ์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ